สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ประวิทย์จะมาทำไก่ทอดน้ำปลานะคะ เครื่องปรุงก็จะมี แป้งนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำปลา พริกไทย น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ไก่ค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาจิ้มไก่ก่อนนะคะ เพื่อให้เครื่องซึมเข้าไปนะคะ นี้แม่ประวิทย์จะใช้ส่วนสะโพกนะคะ แล้วก็จะมีส่วนน่องค่ะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ พริกไทยค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็แป้งนะคะ แป้งทอดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้สัก10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยออกมาค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เอาไก่มานึ่งนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีก็ไก่ออกมานึ่งสักประมาณ 4-5 นาทีก็พอนะคะ ค่ะ ปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาทอดนะคะ นี่ค่ะ พอหนังตึงๆนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาไก่ไปทอดค่ะ ค่ะ ไก่ลงไปทอดได้เลยนะคะ แซ่สักหน่อยนะคะ กลับด้านหน่อยนะคะ กันติดกระทะค่ะ ค่ะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ ปิดแก๊สนะคะ ปิดไฟกระทะเลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ